สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งปลานำกันพี่น้องเลยได้ปลาทะเลมา สิมาคั่วเฮ็ดปลาแดกพี่น้องมันสิเป็นบ่ มันสิเป็นปลาแดกหรือมันสิเป็นปลาเน่าพี่น้อง ไอ้สีดาไปได้ปลามาให้ก็เลยเอามาคั่ว คั่วอยู่ทะเลเลยพี่น้องเอ้ย
Nicht meine kaputte Hose.
คั่วล้าง อยู่ทะเลโลดล่ะ มันสิเป็นจั่งใดคั่วแล้วล้างแล้วก็สิเอาอันหมักเกลือ หมักเกลือไว้ล่ะสิเอากลับไปบ้านนำ ไปฮอดบ้านก็พอดีล่ะได้ 4-5 คืน ให้มันอันเข้าเกลือเข้าเนื้อไว้ไปฮอดก็จั่งสิไปหาห้ำ หาห้ำหาอัน ข้าวคั่วใส่ใหม่ อันนี้คั่วหมักเกลือไว้ซะก่อนย้านมันเน่าพี่น้อง ย้านมันเน่าหรือมันสิเน่าพร้อมล่ะเกลือก็เกลืออันเกลือฮอลแลนด์พี่น้อง มันเกลือก็ต่างเกลืออยู่เด้อบ่จักสิว่าจั่งใดเนาะเกลือเพิ่นเม็ดน้อยๆก็สิใส่หมดกระป๋องใหญ่พู้นล่ะย้านมันบ่เค็ม ย้านปลาเน่าเป็นจั่งใดก็จั่งมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิเป็นปลาแดกหรือมันสิเป็น หรือสิเป็นปลาเน่าพี่น้อง อันคันสิคั่วอยู่ห้องพักมันก็แคบพี่น้องเอ้ย มันสิไปเหม็นคาวเหม็นอูฐเหม็นเอา อยู่ในห้องพัก ก็เลยไอ้สีดาไปจับปลามาให้พี่น้อง ได้ปลามาก็เลยว่า ออกมาทะเลอยู่แล้วออกมาเก็บหอยอยู่แล้วก็เลยว่าเอาปลาออกมาคั่วนำมึงเนี่ยพี่น้อง อัน ปลาอันคั่วแล้วจั่งซี้เนื้อมันยังสดๆอยู่เด้อจ้า มันบ่เปื่อยบ่เน่าเด้อ แนมเบิ่งคือจั่งเป็นปลาเปื่อยปลาอันเน่าบ่แม่นเด้อพี่น้อง เอาปิ้งแล้วปิ้งสองตัวเนื้อหวานหวาน เนื้อสดๆอยู่พี่น้องปลาสดอยู่ คันฮู้จั่งซี้ยังสิบอกให้ไอ้สีดาเอามาหลายๆเนี่ยอันนี้ย้านมันบ่สดเนาะก็จักสิว่าจั่งใด ปลาทะเลพี่น้องนี่ล่ะคั่วก็คั่วในทะเลเลยมาเบิ่งแหน่ทะเล เบิ่งแหน่พี่น้องปลา สดๆขึ้นจากทะเลเลยเด้อนี่จ้า ขึ้นจากทะเลคั่วอยู่ทะเลเลย คั่วแล้วก็สิหมักเกลือเมื่อพร้อมจ้า เสียดายพี่น้องเสียดายอันไอ้สีดาเอามาหน่อยโพด ก็ย้านมันนั่นย้านมันเนื้อเปื่อยย้านมันเนื้อเละเนาะย้านมันบ่อันนี้ อันปลาแบบนี้พี่น้องปิ้งแล้วสองตัวสดๆเด้อแซ่บๆปลาแนวนี้ มาเที่ยวหน้าพี่น้องฮู้ว่าปลาอัน เป็นจั่งซี้แล้วมากินเบิ่งแล้วมันแซ่บ อันปลาตัวน้อยๆนั่นปลาซุ่มน้อยนั่นพี่น้องมันคือปลาสร้อยปลาขาวสร้อยบ้านเฮา อันเฮ็ดปลาแดกมันก็สิบ่เป็นแหน่บ่จั่งว่าลองเบิ่ง เอาปลานิลมาเฮ็ดมันก็เป็นอยู่ปลาแดก แต่ปลานี่น่ะก็บ่เคยเฮ็ดดอกพี่น้อง สิลองเบิ่งมันสิเป็นบ่ ถ้าบ่เป็นก็ว่าบ่เป็นล่ะเนาะ มันบ่เป็นมันก็สิเป็นปลาเน่าเท่านั้นตั่ว บ่ลองก็บ่รู้คือว่านั่นล่ะ ถ้าลองแล้วก็สิได้ฮู้ มาเที่ยวหน้าก็สิให้สีดาไปเอามาอีก เที่ยวหน้านี่ถ้าแม่นมันเป็น ถ้าแม่นมันเป็นปลาแดกเด้อพี่น้อง ก็สิไปเอามาเฮ็ดไว้อีก ให้มันได้จักถัง ให้มันได้กินกุ้มปีเลย แต่ว่าเที่ยวนี้เอาไปลองเบิ่งซะก่อน แต่ว่าปิ้งกิน ปิ้งแล้วก็แซ่บอยู่นี่พี่น้อง ปลาตัวน้อยๆ มันคือปลาสร้อยบ้านเฮาเด้อ คือปลาขาว คือปลาสร้อยบ้านเฮานี่ ล้างออก จกขี้ออก สี่น้ำห้าน้ำปานนี่มันก็สิบ่เป็นแหน่บ่พี่น้อง แต่เอาปลานิล ซื้อปลานิล ซื้อปลาอันอยู่ในร้านเอเชียมาเฮ็ดมันก็เป็นอยู่ปลาแดก เดี๋ยวไปฮอดบ้าน กลับฮอดบ้านนี่ก็สิไปขั่วฮำ สิไปหมักฮำใส่ สิเอาแต่เกลือหมักไว้พี่น้อง หมักเกลือใส่ถัง ปิดถังไว้ อาทิตย์หนึ่งกว่าสิได้กลับบ้าน ย้านปลาเน่าก็เลยสิหมักเกลือไว้ หมักแล้วเมือฮอดบ้านก็สิไปหมักใส่ฮำ ใส่ข้าวคั่วใหม่อีกต่างหาก จั่งมาเบิ่งนำกันเด้อจ้าว่าปลาแดกข่อยมันสิเป็นปลาแดกบ่ จั่งมาติดตามอีกว่ามันสิเป็นแนวใด ใส่เกลือหลายๆ ไว้มันก็สิบ่เป็นบ่เนาะ มันสิเน่าอยู่บ่ คั้นให้มันได้ๆ มันก็สิเป็นปลาแดกอยู่ตั่วเนาะพี่น้อง
Schneid doch einfach auf.
แซ่บบ่แซ่บก็จั่งว่ากันแนวใหม่ ก็ยังดีกว่าบ่มีพี่น้องเอ้ย ไปซื้อเพิ่นกินก็จักเพิ่นเอาเฮ็ดอีหยังมาให้กิน จักเพิ่นต้มใส่อีหยังมา มันมีปลาก็เฮ็ดลองเบิ่ง แซ่บบ่แซ่บก็จั่งว่ากันใหม่ มาเที่ยวหน้านี่สิพาไปเอาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาบ่อึด สิพาให้ไอ้สีดาพาไปเอาปลาพี่น้อง ฮู้บ่ ปลาอันนี้อยู่ไสพี่น้องอยากไปเอานำบ่ มาไปนำกันเที่ยวหน้า ข่อยสิเอามาหลายๆ สิเอามาหลายๆ ถ้ามันแดดนี่พี่น้องสิเอาไปตากแดด ถ้าบ่แดดก็สิเอาไปเฮ็ดปลาแดกไว้หลายๆ นี่ล่ะ เฮ็ดไว้จักถังสองถัง ผู้ใดอยากได้ปลานำ มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มานำกัน ไปเอาอยู่ไสพี่น้อง ไอ้สีดาลาวไปเก็บเอา ปลาทะเลมาใหม่ๆ สดๆ อยู่ตลาดปลาพี่น้อง ไปเก็บเอาโลด เลือกเอาโลด สิเอาแบบใด มีอึดบ่อึดบ่อยากปลาอยู่ตลาดเขาเจ้าจะแม่นเป็นตาออนซอน อันไปเก็บไปเลือกเอาโลด ซื้อเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าไปเก็บไปหาเอาอยู่ทะเลเด้ปลาเพิ่นเอาขึ้นมาจากทะเลใหม่ๆสดๆไปซื้อเอาอยู่ตลาดปลาพี่น้อง ผู้ใดอยากได้มาเด้อ มาซื้อเอานำกัน เที่ยวหน้านี่สิมาเอาหลายๆปลานี่ฮู้แล้วว่าอยู่หม่องใด คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าสิพากันไปหาอีหยังจังเบิงต่อว่าสิไปหาหยังพี่น้อง เบิ่งแหน่ละพี่น้องหมักไว้แล้ว เอือบไว้แล้ว มันก็งามปานนี้แหละเนาะปลา สวัสดีจ้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า
Okay.